ข้อความจากต่างมิติ มันเป็นช่วงเวลาที่เหลือเชื่อบนดาวเคราะห์โลกของคุณ เราอยู่ที่นี่เพราะเรามีความปรารถนาที่จะแบ่งปันข้อความเหล่านี้ให้แก่มนุษยชาติ ต้องการที่จะเชื้อเชิญมนุษยชาติให้มาสร้างสายสัมพันธ์อันเหนียวแน่น สร้างการเชื่อมต่ออันแข็งแกร่งของความตระหนักรู้กับเหลี่ยมมุมต่างๆอันหลากหลายของเขาเองแต่ละคน ที่อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงหลากมิตินี้ เพราะว่ามนุษย์โลกแต่ละคนและทุกๆคนที่สามารถตื่นรู้ขึ้นมาสู่ความรู้ที่ว่าเขาคือมนุษย์แห่งดวงดาวหลากมิติได้แล้ว ก็เท่ากับว่าพวกเขากำลังทำให้มนุษย์โลกทั้งมวลสามารถทำได้เช่นเดียวกันนี้ด้วย มันมีความสำคัญมากที่มนุษย์โลกจะต้องตระหนักรู้ว่าเขากำลังท่องไปในมิติต่างๆอยู่แล้ว วันละหลายๆครั้ง เพราะว่าจะต้องจำเอาไว้ว่าคุณก็สามารถมองเห็นเฉพาะแต่สิ่งที่คุณเชื่อเท่านั้น เพราะว่าโลกแห่งความเป็นจริงของคุณจะสอดคล้องกับความเชื่อของคุณอย่างพอเหมาะพอดีเสมอ มิติต่างๆก็เป็นเรื่องของคลื่นความถี่และระดับความสั่นสะเทือนเท่านั้น ซึ่งเป็นความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้กำลังเป็นที่รู้กันโดยทั่วไปท่ามกลางคุณหลายๆคนที่อยู่บนดาวเคราะห์โลกดวงนี้อยู่แล้ว การตระหนักรู้ของคุณ การให้การต้อนรับของคุณ คือสิ่งที่จะทำให้คลื่นความถี่และความสั่นสะเทือนของคุณ สามารถผสานรวมแลกเปลี่ยนกับคลื่นความถี่และความสั่นสะเทือนของเราได้ คำเชื้อเชิญของเราที่มีมาถึงคุณ ถึงมนุษย์แห่งดวงดาวหลากมิติคนอื่นๆทุกๆคนนี้ จะทำให้มิติต่างๆอ่อนตัวลง สามารถผสานรวมเข้าด้วยกันได้ ดังนั้นจงไหลไปตามกระแสการไหลของมันอย่างนุ่มนวลและอย่างราบรื่น มันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนระดับคลื่นความถี่และความสั่นสะเทือน ซึ่งเครื่องมือที่มีอานุภาพมากที่สุดในโลกแห่งเกมสามมิตินี้ ที่คุณอาจจะเรียกมันว่ากุญแจทองก็ได้ ก็คือทักษะความสามารถการฝึกฝนให้ตัวเองสามารถคงอยู่แต่ในคลื่นความถี่ของความเบิกบาน ความรู้สึกซาบซึ้งใจล้วนๆให้ได้ อย่างมีสติสัมปชัญญะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ก็ต้องดึงตัวเองให้กลับคืนไปสู่หัวใจ ในหัวใจของตัวเอง ซึ่งเปรียบเสมือนจอกศักดิ์สิทธิ์อันวิเศษใหม่อีกครั้งหนึ่งให้ได้ และก็ต้องแผ่แตกคลื่นความสั่นสะเทือนด้านบวกเหล่านี้ออกมาสู่ชีวิตประจำวันของตัวเองให้ได้ในทุกๆชั่วขณะ มันเป็นช่วงเวลาที่เหลือเชื่อบนดาวเคราะห์โลกของคุณ เพราะว่ามันกำลังมีการเปลี่ยนแปลงของแมทริกซ์เกิดขึ้นอยู่ ดังนั้นมนุษย์โลกจึงกำลังพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในโลกแห่งความเป็นจริงของเขา ที่เขาสามารถรับรู้ได้ แต่คุณก็กำลังคล่อมอยู่ระหว่างโลกแห่งความเป็นจริงหลากมิติทั้งหลายอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วด้วย ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ จึงคือการตื่นขึ้นมาของคุณเอง คือการเริ่มที่จะมีสติรับรู้ว่า คุณกำลังคล่อมอยู่ระหว่างโลกแห่งความเป็นจริงหลากมิติอยู่แล้วจริงๆ เพราะว่านอกจากคุณจะสามารถรับรู้ถึงสิ่งต่างๆที่เป็นวัตถุธาตุทางกายภาพที่กำลังแวดล้อมคุณอยู่นี้ได้แล้ว ซึ่งก็คือสิ่งที่เป็นของแข็งตามการรับรู้ของคุณ ในขณะเดียวกัน คุณก็ยังสามารถตระหนักรู้ถึงข้อมูลข่าวสารต่างๆที่เรากำลังสื่อสารมาถึงคุณอยู่นี้ได้ด้วยว่า โดยแทบไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรเลย คุณก็สามารถที่จะท่องเที่ยวไปในสถานที่ต่างๆในกาแล็กซี่ได้ ร่างกายเนื้อของคุณกำลังปฏิบัติการอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงอันหลากหลายอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว เซลล์ทุกๆเซลล์ในร่างกายเนื้อของคุณก็มีความตระหนักรู้ถึงสัญญาณรบกวนต่างๆที่มีอยู่ทั้งภายในและภายนอกร่างกายเนื้อของคุณเองได้ตลอดเวลาอีกด้วย ดังนั้นมันจึงกำลังปรับตัวตามไปด้วยอยู่ตลอดเวลาเท่าที่จำเป็น เซลล์ทุกๆเซลล์ในร่างกายเนื้อของคุณกำลังอ่านตำแหน่งของดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดวงดาวต่างๆอยู่ตลอดเวลากำลังปรับตัวตามไปด้วยเท่าที่จำเป็นอยู่ตลอดเวลา เซลล์ทุกๆเซลล์ในร่างกายเนื้อของคุณกำลังตรวจติดตามดูทุกๆอย่างที่ถูกส่งเข้ามาจากทุกๆมิติอยู่ตลอดเวลากำลังทำการปรับตัวตามไปด้วยเท่าที่จำเป็นอยู่ตลอดเวลาอีกด้วย เพราะว่าเซลล์ทุกๆเซลล์ในร่างกายเนื้อของคุณกำลังปฏิบัติการอยู่ในระดับหลากมิติกำลังปฏิบัติการด้วยความรู้หลากมิติอยู่ มนุษยชาติกำลังวิวัฒน์กำลังมีสติรับรู้แล้วว่าเขากำลังส่งผลกระทบต่อโลกแห่งความเป็นจริงที่เขาได้ก้าวมาสู่นี้ เขาก็กำลังมีสติรับรู้แล้วว่าเขากำลังส่งผลกระทบต่อการไหลเวียนของพลังงานบนดาวเคราะห์โลกดวงนี้อยู่ ซึ่งเมื่อใดที่เขาสามารถเชื่อมต่อได้อย่างเต็มที่ สามารถมีสติสัมปชัญญะรับรู้ถึงการเชื่อมต่อกับโครงข่ายการเชื่อมต่อทั้งมวล หรือกับแมทริกซ์รวมของการแผ่ขยายของพระเจ้า หรือกับความเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างสมบูรณ์แบบได้แล้ว รวมถึงสามารถถักทอเป็นผืนแผ่นเดียวกันอย่างสมบูรณ์แบบกับทุกสรรพสิ่งที่เป็นอยู่ได้แล้ว เขาก็จะกลายไปเป็นมนุษย์แห่งดวงดาวไปในที่สุด ซึ่งวิวัฒนาการดังกล่าวนี้กำลังเกิดขึ้นภายในอะตอมของมนุษย์โลกทุกๆคนอยู่ในขณะนี้ มันมีมนุษย์แห่งดวงดาว มนุษย์หลากมิติที่เป็นแนวหน้าอยู่กลุ่มหนึ่ง ที่กำลังทำหน้าที่ถือธงแห่งการรู้แจ้งอันนี้ เดินนำหน้าคนอื่นๆมาอยู่ เขาทำเช่นนี้มาหลายภพชาติแล้ว เขาได้ตื่นรู้ขึ้นมาสู่ความรู้ที่ว่า มนุษย์โลกทุกๆคนคือรูปธรรมชีวิตหลากมิติแล้ว ในตอนนี้มันถึงเวลาแล้วที่มนุษย์โลกทุกๆคนจะต้องจดจำมันให้ได้ จะต้องผสานรวมเข้ากับจิตสำนึกความตระหนักรู้ของคนอื่นๆ ที่ได้ตระหนักรู้ถึงความเป็นรูปธรรมชีวิตหลากมิติของตัวเองแล้วเช่นเดียวกันให้ได้ด้วย เพราะว่าตอนนี้กำลังมีมนุษย์โลกจำนวนมากขึ้นแล้ว ที่สามารถขยายตัวเข้าไปสู่ตัวตนหลากมิติของตัวเองได้แล้ว ดังนั้นเขาจึงได้กลายไปเป็นผู้บุกเบิกในเรื่องของการทำให้โครงข่ายพลังงานต่างๆ มีความสอดคล้องกัน มีความสมดุล และคลายความยุ่งเหยิงลงไป โครงข่ายพลังงานของดาวเคราะห์โลกได้รับการปรับปรุงแก้ไข ถูกทำให้กลับคืนสู่สภาพเดิมแล้ว ซึ่งปฏิบัติการนี้ได้ดำเนินต่อเนื่องมายาวนาน จนกระทั่งถึงบัดนี้เป็นระยะเวลาหลายร้อยปีแล้ว ซึ่งเป็นการดำเนินการในระดับของมิติที่ละเอียดอ่อนทั้งหลาย แต่ในตอนนี้มันก็กำลังเกิดขึ้นอยู่ในมิติทางกายภาพที่กำลังแอคทีฟอยู่ในขณะนี้อีกด้วย ซึ่งการปรับปรุงใหม่ การทำให้โครงข่ายพลังงานดังกล่าวนี้กลับคืนมาสู่สภาพเดิมนั้น เป็นการดำเนินการอยู่ในระดับของกาแล็กซี่ ตอนนี้มันก็ถึงเวลาแล้ว มันคือการมาชุมนุมกัน มันคือการเปลี่ยนแปลงที่จะไปกระตุ้นให้วัตถุประสงค์แห่งการมารับใช้โลกของคุณตื่นตัวขึ้นมา ยังมีคนอื่นๆอีกจำนวนมากมายที่เป็นเหมือนกับคุณ ที่จดจำได้แล้ว ระลึกได้แล้วว่า วัตถุประสงค์ของการมาอยู่บนโลกของตัวเองในช่วงเวลาแห่งวิวัฒนาการทางด้านจิตสำนึก ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้คืออะไร เขาได้ยื่นมือออกมาแล้ว เขาได้ร้องขอความช่วยเหลือและการสนับสนุนออกไปแล้ว บนเวทีของโลกแห่งความเป็นจริงทางกายภาพนี้ ซึ่งการร้องขออย่างมีสติสัมปชัญญะของเขานี้ ก็ได้รับการตอบสนองแล้ว มีหลายสิ่งหลายอย่างที่กำลังถูกประทานลงมาให้อยู่จากกลุ่มของผู้ที่มีระดับความสั่นสะเทือนสูงสุดในจักรวาลแห่งนี้ เราขอเชิญชวนคุณ ขอเชิญมนุษ